เหนื่อย สอง เซตแรก วอลเลย์บอลหญิงไทย ชนะ ฟิลิปปินส์ ประเดิม ซี วี.ลีก สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ สอง วอลเลย์บอลหญิงไทยออกแรงเหนื่อย สอง เซตแรกก่อนชนะฟิลิปปินส์ประเดิมศึก ซี วี.ลีก สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่ สอง วันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ซี วี.ลีก สองพันยี่สิบสี่ ซี วี.ลีก สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่ สอง ณ สนามชาติชายฮอลสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาจังหวัดนครราชสีมาประเทศไทย วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยคว้าแชมป์สัปดาห์ที่หนึ่งที่เมืองหวินฟุกประเทศเวียดนามด้วยผลงานชนะทั้ง สาม นัดรวมถึงชนะฟิลิปปินส์ สามถึงศูนย์ เซตด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าถึงสิบสอง ยี่สิบห้าถึงสิบแปด และ ยี่สิบห้าถึงสิบ ทั้งสองทีมโคจรมาพบกันอีกครั้งในวันนี้ ซึ่ง สอง เซตแรกฟิลิปปินส์เล่นเกมรับได้เหนียวแน่นทำให้สู้กับวอลเลย์บอลหญิงไทยอดีตแชมป์ หก สนามได้อย่างสนุกแต่นักตบลูกยางสาวไทยยังอาศัยทีเด็ดที่เหนือกว่าเอาตัวรอดไปได้ ครบ สาม เซตวอลเลย์บอลหญิงไทยเป็นฝ่ายเอาชนะฟิลิปปินส์ไปได้ในที่สุด สามถึงศูนย์ เซตสกอร์ ยี่สิบห้าถึงสิบแปด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสาม และ ยี่สิบห้าถึงสิบหก ประเดิม สาม แต้มแรกตามคาดส่วนนัดที่ สอง จะพบกับอินโดนีเซียแข่งขันวันเสาร์ที่ สิบ สิงหาคมนี้เวลา สิบแปดนาฬิกา